สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster เปิดเพลงทำถุยอะไรเนี่ยมันลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ยถ้าอัดไปโดนลิขสิทธิ์นี่โดนเนี่ยก็ผม
ไม่ไม่
Bankgarmo เกม caster บทแคสเกม Roblox Arsenal ครับผมนะ วันนี้ก็ถึงเวลาจะมาเล่นอีเวนต์ Five Nights ที่หลายท่านอยากให้ผมเล่นเหลือเกินครับผมนะ แต่ว่าผมไปดูมาแล้วมันทำยาก มันทำคนเดียวแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย มันทำได้แหละ แต่มันยากเกิน วันนี้ก็เลยพา master ผู้เชี่ยวชาญมาผมนะ อืม แนะนำตัวเอง เอานิ่ง
ผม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 มาเองครับผม
อ่า โอเค ทีนี้ก็เริ่มเลยแล้วกันนะ อ่า มันทำยังไง ค่อยๆว่าไปทีละอย่าง
โอเคขั้นตอนแรกนะพี่แบงค์เห็นนี่ไหม
อ่าทำไงอ่ะ
นี่ไหมเห็นนี่ไหมล่ะ
เห็นอยู่ป้ายเนี่ยนะ
นี่ ใช่ลุมกระทืบมัน
แปะ อ้าว ง่ายจัง นึกว่ายาก
อันนี้นี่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 มาตรงนี้อ่ะตรงนี้จะตรงตรงตรงนี้จะเห็นเป็นเออเขาเรียกว่าไงเป็นแบบทางเข้าอ่ะพี่แบงค์ยิงมันยิง
ไงต่อ ยิงเหรอ
ตีก็ได้
อ่ะเปี้ยง
ก็ได้ตีก็ได้
ยิงยังไงวะ
เถอะเถอะพี่
ใช้มีดง่ายกว่า
กระโดด
เออ ลงแล้ว
กระกระโดดกระโดดเข้าไปตีอย่างนี้เลย
กระโดดเข้าไปได้เหรอเฮ้ยมันไม่สูงไปแล้วอ้อเข้าได้
เข้าไปได้
เข้าได้ เอาเข้ามาแล้ว ไงต่อ
ไป
ไปไหนวะเนี่ย
นี่นี่นี่มามาทางนี้ตรงนี้มันจะมีเออเขาเรียกว่าคอม
อ่าฮะ อ่าฮะ คอม
มันก็จะมีปุ่มเห็นปุ่มไหม
เออ เห็นปุ่มอยู่
อ่าตอนแรกพี่แบงค์กดไปที่หนึ่ง
อะไรนะ
หนึ่งกดไปที่ บี หนึ่ง
ไม่ใช่ บี สองเหรอ
หนึ่ง บี หนึ่งต้องกดไปที่บี
อ๋อบี หนึ่งบี
หนึ่ง
หนึ่ง บี หนึ่ง อุ้ย อุ้ย ปุ่มพังเลยเวนครับ แล้วไงต่อ
กดกดไปที่ บี หนึ่ง
บี หนึ่ง ไปแล้ว
ไปก็ เอ็ม เจ็ด
อะไรนะ
เอ็ม เจ็ด
เอ็ม เจ็ด
เออ
อ่า
ก็ เค สอง
เค สอง
เจ็ด
อะไรนะ
เอฟ สี่ เอฟ สี่ เอฟ สี่ เอฟ
เอฟสี่
สี่
อืม
Enter Enter ไป
Enter
มา
แบะ
ไป
มันเป็นสีเขียวเฮ้ย ได้ยินเสียงใครหัวเราะด้วย
ไว้อ่ะต่อไปพี่แบงค์มาฆ่าผมเร็ว
ฮะ ทำไม ต้องฆ่าด้วยเหรอ
เร็วใช่ใช่ใช่ต้องฆ่า
อยากตายก็ไม่บอกกับเราเนี่ย เฮ้ช็อต <laughs> อ่า ตายแล้วไงต่อ
ฆ่าสี่คิวพี่แบงค์
สี่คิวเลยเหรอ
นอน
โห นี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
จะมา
มันทำยากขนาดนั้น
จะมาดวลกัน
อยู่ไหนล่ะ
กลาง
กลางไหนฟะ เอ๊ะทำไมตรงนี้มันลงไม่ได้ เอ๊ะ ลงไม่ได้วัด มันติด
ทาง
อ๋อ
หาทางลง
อ๋อ ต้องออกออกมาก่อน เดี๋ยวออกไปทางธรรมดาก่อนแล้วกัน อ่า มาแล้ว อยู่ไหน อืมหวัดดี
ไป
นี่นี่เย้ หัวแตก หืม ว่าไปนี่ skin อะไรเนี่ย <laughs> แลดูเท่ใช้เล่น
อืมมัน มันเป็น skin มันมันมันเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนเป็นแบบพวกแบบพื้นอะไรแบบแบบพวกกระจกมันจะเปลี่ยนเป็นพวกกระจกพวกแบบอิฐอะไรเงี้ย
ลายหินเนี่ย จะเท่เกินหน้าเกินตาไปไหม
skin สี สีส้มผมสุ่มได้เอ้ยไม่ได้สุ่มดิมันซื้อซื้อซื้อ
อ๋อ ซื้อด้วย เงินจากไหนวะ
มันเงินในเงินใน Arsenal ไงข้างหลัง
น่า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 นี่แน่แอบเติมเกมโอ้เสียงอะไรอะ
เท่าไหร่ละ
เมื่อกี้ยินเสียงคนพูดอะไรสักอย่างแล้วไงต่อ
เท่าไหร่ละ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงใครพูดอะไรแป๊บหนึ่ง
ลองลองลองปรับดูสิลองลองปรับดูสิได้ยินกูป่ะเนี่ย
ได้ยังคือถ้ามันได้แล้วมันจะวาร์ปไปเลยปะ
ก็กดตัว M
M เหรอ
กดตัว M เพื่อการรีรี
อ้าว
ใช่ใช่กดตัว M นั่นแหละถูกแล้วกดตัว M ถูกแล้ว
อ๋อแล้วมันจะมีม่วงๆ deploy นี่ใช่ไหม
แล้วกดไปเลย
อ๋อโอเค ดีดี deploy กดกดไม่ได้อ่ะ
ตรงไอ้นี่เขาเรียกไงวะ
หืม
ตรงเออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องรอให้มันเอ้ยเดี๋ยว
อ๋อได้แล้วมันโหลดเข้ามาแล้ว
เราต้องกดตรง
updating server แล้ว
เออโอเคสวยสวย
นี่ไงคำเตือน
อ่าโอเคเนี่ย
คำเตือน เหตุการณ์นี้มีเสียงค่อนข้างดัง jump scare แล้วก็มี flashing light โอเค หัวใจไม่ดีไม่สมควรเล่นสิบสามบวกแต่ว่าเกมนี้ที่ส่วนใหญ่เด็กเล่นเยอะเลยห้ามเล่นกันนะเขาบอกสิบสามบวก
อันอันนี้มันโหมดพิเศษไง
เออ คุณจะไปนี่คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะไม่รับผิดชอบในขนาดนั้นเลยเหรอวะโอเค เข้ามาแล้ว <laughs> นี่อะไรโอ้เป็นสี่เหลี่ยมอันเดียวอยู่ตรงกลางเรากดเข้ามา และนี่ก็คือเล่นคนเดียวเลยใช่ไหม
Hey,
อ่าเรื่องคนเดียว เลยกู๊ดบาย
delinquent, do you read me?
เอองั้น ก็ไว้เจอกัน
It's uh, it's the mechanic.
thank you มากครับผม นะต้องขอขอบคุณ professional ที่พาผมเข้ามาในห้อง
It uh, it seems you uh, might have somehow stumbled upon a personal project of mine.
นี้โอเคงั้นเดี๋ยวไปเล่นแล้ว ไว้เจอกัน
Just in time, too. See, this will benefit us both, and I'll just get straight to the point.
โอเค
Uh, you need to burn this place to the ground as soon as possible.
เดี๋ยวผมขอลดเสียงนิดนึง
You might see some individuals that look like your friends. Uh, trust me, they're not your friends.
อย่างดังเลยแค่
Those would be contraptions of mine.
เราต้องทำอะไรเนี่ ย
So if you ever see any of them, just stay out of the line of sight, hide if you need to, and if you see any uh, in sleep mode, uh, try to keep it that way.
<laughs> อื ม
Um,
อะ
um, I can explain more once you're out. And don't worry,
ฟักไม่ ได้ฟังเลยเขาบอกภารกิจ
you'll get out.
อยู่ต้องรวบรวมแก๊สกับ
I believe in you.
tinder ให้ได้อย่างละ ห้าอันด้านขวาเนี่ย
I'll talk to you soon.
และปืนนี่มีแค่นัดเดียว อะไรเสียงอะไรดังติ๊ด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 อะไรอะไร what what แก๊สนี่ไงแก๊สต้องหาแก๊สกับ tinder ให้ครบห้าอัน เห็นแก๊สแล้วแต่ tinder นี่เป็นยังไงนี่ไง tinder ใช่ไหมเสียงอะไรวะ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  อะไร อ๋อเราต้องมาปั่นกล่องดนตรีอะไรเงี้ยเหรอ ก็ไม่ทันแล้วดิมันจะมาใช่ไหมเนี่ย กูมีกระสุนนะเว้ย กระสุนโอ้ยตายเลย ว้านี่นี่เอง Arsenal Five Nights ครับผมนะ ไม่รู้ทำไมมันถึงได้ทำเข้ามายากเหลือเกินแต่เฮ้ยน่าหนุกดีมา บอกอีกทีได้ไหมไม่โอเค let's go คือผมรู้แล้วผมต้องคอยไปปั่นในตัวนั้นซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ตอนนี้เสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดนี่คือมันจะหมดเวลาเออมันน่าจะเป็นคล้ายๆกล่องดนตรี เฮ้ยอะไรอะไรยิงแม่มเลยอะไรครับนี่ ได้กระสุนโอ้ยเอ้า ยิงก็ไม่ตายอ่ะมันจะ
I enjoy the way you squirm between my teeth.
มาหลอกต่อยอ่ะ เออฉันชอบขยำคุณในฟันฉันเหลือเกินเออก็แล้วแต่คุณเธอ เคลมันอาจจะไม่ง่ายเนี่ยถามมันไฟในไหมมันก็ยังมีความเป็นอาร์เซนอลนะมันก็ยังไล่ยิงหุ่น ไอ้พวกนั้นคือหุ่นใช่ไหม ต้องรวมของให้ครบ เคมันก็ไม่ง่ายอยู่นะ เนี่ยมันก็มาเรื่อยๆเลยเค เอามา พัวหัวแตกเพน เก็บกระสุน มันจะฟื้นครับผมนะแต่น่าต้องหนีไปเรื่อย และไอ้ที่ปั่นมันอยู่ไหนวะ มันจะมีหุ่นมากี่ตัว เออไอ้ที่ปั่น ที่เราต้องไปปั่นได้เสียงตีตีแต่ เอ๊ะหรือไม่ต้องไปปั่น หรือว่าพอมันมาก็ยิงแต่เมื่อกี้ยิงไม่ทันเลยนะมันเร็วมากเลยนะ เมื่อกี้ Tinder อะโหกว่าจะเจอ แล้วคือ map แม่งอย่างกว้างเฮ้ยเอ้ยไว้จับได้นี่ไงตีตีแล้วเนี่ย ไหนวะ มันจะมาแล้วเนี่ย ชีด อยู่ไหนวะ โอเคผมอยู่นี้ใครเข้ามาเนี่ยโดนเนี่ย มันมีคำว่า y up อยู่ผมน่าจะต้องไปปั่น ประเด็นคือแล้วกูไปปั่นที่ไหนเข้ามากูยิงนะเว้ย อย่านะเว้ย เฮ้ยเออไม่ไม่ได้ว่ะยิงไม่ได้หรอก ต้องหามันให้เจอ โอ้โอ้โอ้ย มันระทึกจริงๆ แต่คือถ้าเก็บครบแล้วคือผ่านเลยใช่ไหมมีแค่คืนเดียวใช่ไหม <laughs> เพราะถ้ามีหลายคืนนี่ผมอาจจะต้อง รบกวนน้องบ่อยหน่อย <laughs> จะเล่นผ่านไปวันนี้แม่ง ไอห้องปั่นมันอยู่ไหนวะ จะรู้จริงเลย แล้วมันไม่ใช่แคบๆด้วยนะแม่งอย่างกว้างด้วยห้องแต่ละห้อง <laughs> กูจะเจอไหมเนี่ย ห้องปั่นอยู่ไหน เดินตั้งนานยังหาห้องปั่นไม่เจอเลย ห้อง วาย อัพ แบบผมต้องหาให้เจอนะเว้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะมันไม่มีแมปไม่มีอะไรเลย จะไว้ตรงกลางเขียนว่าเราเป็น slaughter ผมนะนักฆ่า หรือนักโดนฆ่าก็ไม่รู้ เนี่ยอีกแล้วอ่ะมันที่ไหนวะ ตรงไหนที่กูต้องไปปั่น กูไม่รู้กูจะตายเรื่อยๆจนกว่ากูจะรู้เนี่ยแหละเชื่อเลยแม่งเอ้ยได้แบบ โอเคโอเคโอเคเจอแล้วผมนะมันอยู่ตรงนี้โอเคผมรู้แล้วมันอยู่ข้างๆเวที ตรงกลางใหญ่โอเคผมเข้าใจแล้ว ค่อยชัวร์หน่อย ทีนี้ก็ไม่อะไรต้องกลัวแล้วมั้งมันก็มีแค่ตัวที่เดินไปเดินมาเจอหน้าก็ยิงแล้วก็หาชักกระสุนกระสุนผมก็เห็นวางอยู่เต็มแมป ตอนนี้ผมขอปั่นให้เต็มร้อยแล้วผมค่อยไปหาต่อแล้วกัน แล้วคอยมาเช็คเรื่อยๆพอได้ยินเสียงติ๊ดๆค่อยมาก็ได้ โอเคพร้อมก็ พร้อมจะเล่นเกมแล้วผมนะเรารู้แล้วว่ามันอยู่ที่เวทีใหญ่ให้ผมนะซึ่งก็เป็นอะไรที่หาได้ไม่ยากหรอกอืม เวทีเบลอขนาดนั้น ต้องรีบหาแล้วผมนะ เจอ Tinder หายครบอย่างละห้าอันใช่ไหม map ค่อนข้างจะกว้างอยู่เนี่ย อืม เฮ้ย ก็มันดีใช้ได้นะ เสียดายจะทำให้มันเข้ายากขนาดนี้ทำไม <laughs> ทำให้เป็นด่านให้เข้าได้อิสระเลย เออ ผมว่าหลายคนจะไม่เล่นด่านนี้เพราะความซับซ้อนในการเข้าของมันเนี่ย <laughs> คือถ้าไม่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี หรืออะไรที่ทำยากมาก ผมก็เลยงง เนี่ย คือผมเพิ่งจะได้เล่นก็เพราะว่ามันยุ่งยากอย่างเงี้ยแหละ <laughs> กว่าจะทำได้ กว่าจะให้น้องผม จริงๆน้องผมมีเซิร์ฟ วี ไอ พี อยู่แล้ว ไม่รู้มันไปเติมมาขนาดไหน <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่อง จริงแล้วไอ้พวกเกม Roblox อะไรนี่ ผมนี่กากมาก เทียบชั้นน้องผมไม่ได้หรอก <laughs> มันโปรเกิน <laughs> ผมก็เลยพึ่งพาซะหน่อย มีเซิร์ฟ วี ไอ พี ได้ยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> แก๊ส โอเค เหลืออย่างละสอง มันมาแล้ว กระสุนรู้สึกแถวนี้มีอยู่อันหนึ่ง โอเค งั้นเดี๋ยวฟาไปเลย อ้าว ไม่มาเหรอ มันไส้ ไม่มากูก็ยิงมันไส้ แล้วก็ค่อยไป แล้วก็เก็บกระสุน กระสุนมีเยอะ ใช้ซะหน่อย ตอนนี้เหลืออย่างละสองแล้วผมนะ เดี๋ยวผมไปปั่นเลยก็ได้มั้ง แล้วค่อยไปหาต่อ เป็นไงบ้างเหลือสิบเจ็ด โอเค ปั่นยาวๆ เหลืออย่างละสองแล้ว ผมไปหาข้างบนกับด้านขวาเยอะใช่ไหม ต่อไปด้านซ้ายมันมีทางให้ไปหาป่ะ เออ เหลือแค่อย่างสองเอง มันหมดแค่นี้ใช่ไหม ถ้าหมดแค่นี้ก็ไม่น่าจะยากอะไรขนาดนั้น โอเค พอกัน แปดสิบก็พอละ ทางนี้มีทางไปไหม สวย นายอยู่ตรงนี้แหละ ยังไม่เคยมา หรือเปล่า ไอ้กากบาทนี่คืออะไรวะ เออ มีอะไรซ่อนอยู่ในห้องน้ำปะเนี่ย กากบาทนี่คืออะไร ไม่เข้าใจ มันสื่อถึงอะไร ไม่รู้ เริ่มไม่เห็นแล้วผมนะ เริ่มหาไม่เจอแล้วชิ้นส่วน ไปหลบอยู่ไหนหมดวะ เฮ้ย สองอันสุดท้ายของทั้งสองอย่าง หาไม่เจอ <laughs> ไปหลบอยู่ไหนหมดวะ ห้องมันก็กว้างจริง แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะยากขนาดนั้น นี่เสียงตัวหานั่นอีกแล้ว เอ๊ะ อ๋อนี่ไง Tinder โอเค ค่อยๆหาไปเรื่อยผมนะตอนนี้ กระสุนเนี่ยเจอเยอะมาก <laughs> เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เวลามีใครมา ยิงแล้วก็ฟาไปเลย หรือเราต้องเข้าไปในห้องอะไรหรือเปล่า โอ้บอย หาไม่เจอเว้ย ลองตรงไปตามทางเรื่อยๆ โอเค แม่งตีดแล้ว ผมต้องไปปั่นแล้ว พอจำได้อยู่ตรงกลาง ทันเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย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  ลุงนี้ปั่นได้ถึงร้อยเลยดีกว่าแม่ม ดังอย่างบ่อย ใจเย็น ใจเย็น เวทีอยู่ไหน เวทีอยู่ทางซ้าย ชิปหายแล้วไม่ทัน วัดเฮา จำผิดทางหาเวทีไม่เจอกูตาย โอ้ย บักแฮนเมง <laughs> จำทางกลับเวทีไม่ได้ ผมว่าเคล็ดลับด่านนี้คือต้องจำ map ให้ได้ พอจำ map ได้น่าจะง่ายขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ยังจำ map ไม่ค่อยได้เลย ตายแล้วตายเพราะจำ map กลับไปไม่ถูก <laughs> Fuck sake โอเค เราสตาร์ทจากตรงนี้แล้วก็ไปทีละทางกันเริ่มจากทางซ้ายอะไรอย่างนี้ เออ ตอนแรกเราจะเน้นชิดซ้ายเอาไว้ก่อน จากนั้นเราค่อยไปชิดขวาอะไรอย่างนี้ โอ้อืม ชิดซ้ายเลี้ยวซ้ายได้เลี้ยว เออ อย่างนี้ดีกว่า จะได้ค่อยๆไล่ไปทีละ sector section อืม จึ๊บ เจอน้ำมันรัวๆเลย ชิดซ้ายมาที ซ้ายไปเรื่อย ซ้ายไปเรื่อย ก็จะมาเจอที่ปั่นอยู่ตรงนี้แล้วก็ปั่นเลยแล้วกัน พอตรงนี้ซ้ายปุ๊บก็จะแฉลบไปหาด้านขวาต่อ อืม ใช่ไหม ทำอย่างนี้น่าจะทั่วถึง มีเสียงใครปะวะ มาเหรอ ชิป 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 เสียงมันไกลมาก อ่ะมันไปแล้ว มีแค่สองตัวนี้ใช่ไหม ตัวที่ผมต้องมานั่งปั่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งเดินไปเดินมา ตัวเดินไปเดินมาไม่เท่าไหร่หรอก กระสุนมีเยอะ เจอหน้าก็ยิงทิ้งแค่นั้นเอง ชิดซ้ายเข้าไว้ตอนนี้ อืม ชิดซ้ายอยู่ Tinder ซ้าย ซ้ายมาตลอด ซ้ายมาตลอด เข้ามาในนี้ ได้ยินเสียงมันอยู่ตรงนั้น มันจะมาไหม ยิงซะหน่อยไหม มันไปแล้วโอเค ซ้ายเข้าไว้ ซ้ายเข้าไว้ เข้ามาในห้องนี้ อืม ซ้าย ชิดซ้าย ริมซ้ายมาเรื่อยๆ เจอ เดี๋ยวมันน่า ไอตัวปั่นน่าจะใกล้มาแล้ว ผมต้องรีบวนกลับไปที่เวทีอีกรอบ อืม ห้องนี้มันกว้างกว่าที่คิดนะเนี่ย ต้องระวังอย่าให้พลาด น้ำมันเหลือแค่อันเดียวแล้ว เตรียมตัว รีบไปดีกว่าไหม ผมว่ามันน่าจะใกล้แล้วแหละ ที่หมายคุยที่ไหนวะเนี่ย อ้าว กูมาปุ๊บนี่กูหลงทางแล้ว เอาแล้วไง มาตรงนี้แล้ว อืม เวทีอยู่ไหน กลับที่เวทีก่อน ผมว่ามันใกล้แล้ว นี่มัน อ๋อ นี่มันอยู่ตรงนี้ปะโถเอ้ย เรามาเมื่อกี้ถูกแล้ว แต่ว่าผมนึกว่าคนละห้อง เราต้องเข้ามาในห้องเกมนี่แล้วค่อยออกมา ยังเหลืออีกเพียบเลยที่ปั่น เหลือตั้งครึ่งหนึ่ง โอเค อืม เมื่อกี้ผมก็รีบมาไปหน่อย ชิดซ้ายยังรวบรวมได้ไม่หมดเลย รีบมาไปหน่อยก่อน อาจจะมีบางห้องที่ผมพลาดไป ก็ตรงห้องนี้ใช่ไหมรู้สึก เราจะชิดซ้ายขึ้นมาในนี้ไม่เจออะไร แก๊สไข่แค่อันเดียว tinder ไข่สองอัน เราก็ชิดไปเรื่อยๆก็แล้วกัน นะ ตรงห้องน้ำมีอะไรไหมเนี่ย เข้ามาดูหน่อย ไม่มีโอเค อืม บางอันแม่งซ่อนเปล่าวะ ผมเริ่มจะรู้สึกว่าผมเริ่มจะมาห้องเก่าๆที่ผมเคยผ่านมาแล้ว นี่ไงวนครบแล้วรอบหนึ่งเราไปทางซ้ายวนกลับมาทางขวา งั้นต่อไปก็สำรวจตรงกลาง ตรงกลางห้องนี่มีแอบอยู่ไหม แล้ววนแต่ซ้ายกับขวากลางห้องไม่ค่อยเห็น โอ้นี่ไง พึบ tinder อันหนึ่งครับผมเนี่ย ตามมุมของห้องกลางนี่ เอ้ยสามสิบแล้วปั่นต่อเหลือแค่อย่างละอันแล้วอ่ะแม่ง อย่างละอันเนี่ยผมนะ ไม่รู้ไปซ่อนอยู่ที่ไหน เหลือแค่อย่างละอันเท่านั้น Five Nights at Arsenal <laughs> มันก็ไม่เชิง Five Nights นะ เพราะไม่มีปืนเนี่ยข้าไม่ กลัวเลยเนี่ย ใครหุ่นตัวไหนโผล่มานี่ยิงหัวแตกเลยแค่โคตรโหด ห้องเกมนี่มีบัตรผมก็สำรวจโอ้ได้แล้ว tinder สุดท้ายผมนะ ต่อไปก็เลยแค่แก๊ส โอเค โอเค ขาดแค่แก๊สเท่านั้น แก๊สไม่น่าจะหายาก tinder น่าจะหายากกว่า เหลือแก๊สอันสุดท้ายแล้วผมนะ มันจะไปอยู่ที่ไหน ฟ้าไม่ตรงไหนที่ผมยังไม่สำรวจผมว่าผมก็สำรวจไปเกือบหมดแล้วเนี่ย นู่นปะ ห้องนี้เคยมายังเหมือนจะไม่เคยมาหรือเปล่า ไม่รู้ไม่เห็น อืม ห้องไหนที่ยังไม่สำรวจดีวะ ห้องนี้ เค แก๊สอันสุดท้ายมันหายากจริง เหลือแค่แก๊สอันเดียวแล้วว่าแม่ง อืมกลับมาปั่นต่อ ไม่ประมาท แก๊สอันสุดท้ายที่ไหนวะ เวนเอ้ย แค่อันเดียวเองคือห้องที่จะไปตรงกลาง ถ้าเจอห้องเกมรีบเข้าไปเลย ตอนนั้นผมหนีมาครั้งหนึ่งแล้วนึกว่าไม่ใช่เลยไม่เข้า อยู่ไหนวะ ประสบเอ้ย มันซ่อนในห้องใดห้องหนึ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วแน่เลย นี่ก็ห้องเกมอีกรอบ เฮ้ย เอ้ย เจอแล้ว โอเค สวย ไปเลย ยิง ฮึบ ทางออกทางไหน นี่ป่ะจำได้ว่าแถวๆนี้ แล้วไงต่อเก็บครบแล้ว เอ้า ต้องใส่แก๊สใส่อะไรด้วยเหรอ เวทีอยู่ไหน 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 เวทีอยู่แถวนี้ เวทีอยู่ไหน นี่นี่นี่อุ้ยเกือบไม่ทัน ทีนี้ผมก็ต้องเอาแก๊สแล้วก็ tinder ไปใส่ผมนะ ปัญหาคือไปใส่ที่ไหนวะ เฉียด ที่ไหนวะ เออ เพิ่งจะเห็นภารกิจใหม่ ต้องใส่ ใส่ที่ไหนอะ ใส่ห้าอันนี้คือต้องใส่ครบทั้งห้าจุดอะไรเงี้ยวะ <laughs> จะใช่เหรอ น่าเป็นที่เราสตาร์ทครั้งแรกปะได้เดา ไปลองดู เจอแล้วผมนะนึกว่าจะไม่เจอแล้ว ไปใส่ที่ไหนอะ จุดสตาร์ทที่เราหาตอนแรกละมั้ง ไหนวะ นี่ปะ มันเอาไปใส่อะไรอะ ไอตอนเขาบอกครั้งแรกกูไม่ได้ฟัง <laughs> ใส่เครื่องอะไรผมเคยเดินผ่านเครื่องอะไรปะ เออ What the fuck ใส่อะไรอะ ใส่อะไรอะ ไปใส่ ใส่อะไร ใส่อะไรครับใส่เองเหรอไม่ใช่ เอาไปใส่ไหน ทางออกไปอยู่ที่ไหน ผมต้องทำอะไรต่อนี่กูตายกูเริ่มใหม่หมดเลยด้วยไหมเนี่ย นี่ปะอ๋อนี่ไงตามจุดกากบาทผมเข้าใจแล้วจุดกากบาทไปทำอะไรโอเคไว้วาง tinder เลยแบบนี้ โอเค เราจะไปตามจุดกากบาท ก็ว่าอยู่ว่ามันมีไว้ทำอะไรตอนนี้เข้าใจแล้ว แต่ผมจะไปเช็คไอ้ข้างๆเวทีอีกทีว่ามันต้องปั่นเพิ่มไหม ปั่นเพิ่มเลยดีกว่า โอเคเข้าใจแล้วทีนี้เราจะไปหาตามจุดกากบาทแล้ววางทีละจุดทีละจุดครับผมเนี่ย วางทำไมอ่ะ เราจะปกป้อง เขาเรียกอะไรปรับปรุงพื้นที่นี้ให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย แต่ทำไปเพื่ออะไร ข้างหลังเขาบอกว่าโอ้ชิตวันนี้โอ้ยเช็ดแพ้วนี่มันก็วิ่งมาดื้อๆเลยฮะ <laughs> ตอนแรกเดินนะโหนี่หันมาไม่ทันนี่แม่งตบตัวไปแล้ว อ่ะวาง tinder แต่วางแก๊สที่ไหน ก็คงจะกากบาทเหมือนกันละมั้ง ทีนี้ต้องมานั่งหาจุดวาง tinder อีกแม่งเอ้ย God damn it เอาแล้วไงมึงเอาแล้วไงมึงกูจำยังไม่ได้เลยเนี่ยโอ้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 ยกูจำไม่ได้กูจำไม่ได้อยู่ที่ไหนจำไม่ได้กูจำไม่ได้กูจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้อยู่นี่อยู่นี่ นี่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 โอ้โหเคเอ้ยเกือบ เสียวจำไม่ได้อะเสียวกลับมาไม่ถูก กลับมาไม่ถูกนี่มีสิทธิ์ตายสูงมากผมเนี่ย เหมือนผมเดินวนอยู่แค่ทางเดิม <laughs> ไม่ไง ต้องหาทางไปที่อื่นบ้างเหมือนตู้วนอยู่แค่แถวเออนี่ไงปึ๊บโอเควางหมด ทีนี้น้ำมันอ๋อน้ำมันต้องวางเข้าในนี้โอเคเมื่อกี้ผมลองกดดูแม่งติดโอเคผมเข้าใจเลยทั้งนั้น <laughs> ต้องวางใส่ตู้กดน้ำผมนะฟลุกเมื่อกี้ฟลุกเลย <laughs> ลองกดดูแล้วแม่งใช่จริงเอ๊ะ เอ๊ะ เอ้า ก็ก็อ๋อนี้ไม่ใช่เหรอ เอ้า ไม่ใช่เหรอเอ้าแล้วเมื่อกี้กูเอาใส่อะไรไปวะ เว้ย what เอ๊ะเหลือน้ำมันแปะ tinder อ๋อน้ำมันแปะ tinder ไปด้วยอ๋อไม่ใช่ตู้กดน้ำ โอเคตอนนี้ผมต้องหาตรงกลางแล้วผมรู้สึกว่ามันใกล้จะมาแล้วอย่าหลงทางอย่าหลงทางเว้ยเลยมันเตือนอีกแล้วมันเตือนอีกแล้วใจเย็นใจเย็นมันเตือนอีกแล้วเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอ้ายเว้ยเลยกูจำไม่ได้โว้ยกูตามมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวไอ้เฮ้เอ้ยกูหาไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหแม่งเอ้ยโคตรนานเลยห่าเอ้ยมึงเข้าใจไหมมันนานมึงจะกูเล่นใหม่หมดเลยเหรอมึงใจเย็นๆ มันนานมากมึงเข้าใจไหมเนี่ย ผมเข้าใจแล้วผมนะก็คือแปะทั้งไม้แล้วก็น้ำมันไว้ด้วยกันใช่ไหม เพิ่งจะรู้ กูต้องหาใหม่หมดเลยโน <laughs> ฟักเอ้ย โอ้โหเจอแล้วแม่งอยู่ในห้องนี้เฟนเอ้ยหาอย่างยาก อ่ะแล้วก็เลยวางเลยแป๊ะๆอืม ไม่อยู่ในห้องอะไรห้องตู้เกมนี้ มันไม่ได้มีห้องเดียวเหรอวะโอ้ยทีมึนจริง หาตั้งนานที่หาโอเค เดี๋ยวผมต้องเตรียมกลับไปที่ตรงนี้ใช่ มา เราจะมาเริ่มวางแก๊สวาง tinder อีกทีผมเนี่ยไอจุดกากบาทเนี่ยน่าจะหาไม่ยากเท่าไอแก๊สเมื่อกี้ มีตัวมันจะเดินมากัน เออ เออ นี่เสียงแต่มันยังไม่มาโอเคไปละหุ้ย นี่เสียงแม่งอยู่ข้างหน้าแต่ไม่เข้ามาสักที เจอแป๊ะแป๊ะ วางเข้าไป หากากบาทไม่น่ายากหรอกชิดริมไปก็เจอ ชิดริมไปเรื่อยๆ พอตอนที่เดินสำรวจชิดริมนี่ก็เจอกากบาทบานเลย ตรงนู้นมีอันนึง แป๊ะแป๊ะอืม แค่สองจุดเท่านั้น ผมน่าจะทำได้ทันก่อนจะไปปั่น แป๊ะแป๊ะ แค่เดียว โอเค มา สุดท้ายอยู่ตรงไหน ตรงนี้แปะไปแล้วเราวนมารอบหนึ่งแล้วเหรอโห ตรงนู้นปะ ชิตจุดสุดท้ายมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ผมลองแยกออกมาดู เนี่ยทางมันก็เหมือนวนไปเรื่อยๆนะ แต่บางทีก็หาไม่เจอก็มี หา อืมกากบาทสุดท้ายมันไปอยู่ตรงไหนฟัง มันจะต้องขาดอันใดสักอันหนึ่งเนาะ อันสุดท้ายแล้วเนี่ย อืม หาไม่เจอว่ะ วันต้องไปปั่นอีกรอบ เวลาไม่ค่อยพอ ขาดอันเดียวเอง Come on man ก็ยังจะขาด อืม ปาปั่นก่อน มันตามหลังกูมาไหมเนี่ย ตามมาด้วย เฮ้ย เดี๋ยวค่อยวนกลับมา เมื่อกี้ผมปั่นได้ไม่เยอะ ก็กระบาดสุดท้ายอยู่ตรงไหนวะ ตรงแม่งต้องขาดสักอันหนึ่ง มันต้องขาดไม่อันใดก็อันหนึ่งในนี้ไม่มีเหรอวะ จุดที่ควรจะมีก็ไม่มีผมก็ไปปั่นเลยก็ได้มั้งผมยังไม่ปั่นหมดเลยหานี่มากวนก่อน นั่นไงนั่นไงนั่นไงเออเออเออตรงนี้ตรงนี้นี่เออยึบโอเคเคลเอ้ยพอจะเริ่มจำได้แล้วตูตายบ่อยมาแคน <laughs> ในหานี้ก็มาไวจังวะเฮ้ยไอ้เวเลยหูเกือบ อ่า กระสุนหมดแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย ผมป้องกันตัวเองไม่ได้นะกระสุนมันไม่มีรีใช่ไหมคือเราใช้ไปแล้วคือหมดไปเลย นี่ไงเจอละปึ๊บปึ๊บสวยหมด flip lever ผมจำได้มันมีห้องที่เป็นคันชัก ต้อง flip คันชัก flip แล้วผ่านเลยเปล่าวะเนี่ยต้องไปปั่นก่อนเว้ยเอ้ย ปั่นทันวะเนี่ย ปั่นก่อนไม่แน่ใจเผื่อจะหาห้องคันชักไม่เจอ อุ้ยเกือบแม่เอ้ยใจเย็น เฉียดไปเฉียดมาตลอดเลยว่ะไม่ง่ายเนี่ย เอาสักห้าสิบก็พอละมันจะอยู่ฝั่งเนี้ยจำได้อยู่ ห้องที่สามารถสับคันโยกได้ flip lever มันอยู่ตรงตอนที่เราอยู่ครั้งแรกแล้วเลี้ยวซ้ายถ้าจำไม่ผิดตรงไหนวะ เออนี่นี่แค่ สับคันโยกเพื่อ เผาเรียบร้อยแล้วไงต่อกูตายด้วยไหมเนี่ย เรียบร้อยคุณจบ night one make sure to come back for one more night ฮะ
You did it, just like I knew you would.
มีคืนหนึ่งเหรอ เขาบอกว่าจบ night one มันมีอีกคืนหนึ่งแล้วไง ก็ไม่แน่ใจครับผมนะ <laughs> แต่ก็โอเคก็จบแล้วผมนะสำหรับการลองเล่น Event Five Nights at Freddy Arsenal นั่นเองครับผมนะ มันก็หนุกดีนะ มันก็ทำได้ดี เสียดายมันเข้าถึงยากไปหน่อยผมเลยเพิ่งจะได้มาเล่น <laughs> แต่ก็โอเคผมนะ ก็ขอบคุณน้องผมที่มันให้ยืมเซิร์ฟ วี ไอ พี มันเข้ามาเล่น เออ ถ้ามีอีกก็โอเคนะ แต่อยากให้ทำให้เข้าง่ายๆหน่อยอะไรแบบนี้ ถ้ามีอะไรอีกก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์ละกันว่าผมพลาดอะไรไป อยากให้ผมเข้าไปเก็บไหม บอกกันอะไรกันนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ดูกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำผลงานให้ผมนะ ถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสวัสดีก็แบบ goodbye หน่อย good night.